สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเองนะครับ หลังจากผ่าตัดแปลงเพศจากชายเป็นหญิงนะครับ หมอขอเน้นการดูแลหลังผ่าตัดเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องแผลผ่าตัดภายนอกนะครับ แผลผ่าตัดเนี่ยจะใช้เวลาในการหายนะครับ ประมาณหนึ่งเดือน ในช่วงแรกแนะนำให้ทายานะครับ บริเวณทั่วทั้งแผลนะครับ ทุกครั้งหลังอาบน้ำแล้วก็ทุกครั้งหลังเข้าห้องน้ำนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของการดูแลช่องคลอดใหม่นะครับ การผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการขยายช่องคลอดอย่างสม่ำเสมอในช่วงหนึ่งปีแรกนะครับ เพื่อให้ช่องคลอดนี่มีความลึกแล้วก็กว้างเพียงพอที่จะสามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะครับ ซึ่งทำจากอะคริลิกมีความแข็งนะครับ ซึ่งสามารถสู้กับการหดรั้งของร่างกายที่จะทำให้ช่องคลอดตีบแคบได้ดีนะครับ ตัวแท่งเนี่ยก็จะมีตัวเลขบอกนะครับว่า ถึงความลึกกี่นิ้วแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คนไข้นะครับทำการขยายด้วยตัวเองวันละสองครั้งนะครับ ใช้เวลาครั้งละหนึ่งชั่วโมงทำทุกวันติดต่อกันหนึ่งปีนะครับผม โดยที่ขนาดเนี่ยหมอก็จะค่อยๆเพิ่มจากไซส์เล็กนะครับ ไปเป็นไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ ในระยะเวลาทุกๆสองสัปดาห์ เมื่อถึงไซส์ใหญ่แล้วเนี่ยให้ ใช้ไซส์ใหญ่ทุกครั้งนะครับ จนครบหนึ่งปี แล้วก็แนะนำว่าให้ใส่ถุงยางอนามัยแล้วก็ใช้เจลหล่อลื่นทุกครั้งนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำได้ง่ายกว่านะครับ แต่หมอก็จะแนะนำว่าให้ใช้เสริมการเป็นแท่งขยายแบบนิ่ม วิธีการใช้งานก็คือสามารถที่จะใส่แท่งนี้เข้าไปจนสุดนะครับ แล้วก็ใส่กางเกงชั้นในทับไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเดินไปเดินมาหรือว่าทำกิจวัตรประจำวันได้ในช่วงเวลาที่ขยายนะครับ โดยถ้าหากขยายด้วยแท่งนิ่ม จะให้ใช้เวลาครั้งละสองชั่วโมงครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับในการผ่าตัดแปลงเพศจากชายเป็นหญิงนะครับ สามารถเข้ามาพบหมอปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลยันฮีนะครับ